เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับชบอนนะครับ กับการอัปเดต patch ของเกม PokeSaga นะครับผมนะฮะ patch นี้เป็น patch หกจุดหนึ่ง นะครับผมก็จะอัปเดต patch ในวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับผมนะฮะตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สามโมงเย็นนะครับผมอาจจะเสร็จช้าเร็วกว่ากำหนดก็รอติดตามนะครับผมนะฮะสิ่งที่สำคัญมีหลายอย่างลองมาอ่านกันดูนะครับ ก็ผมจะมาดูโปเกมอนแล้วกันเนอะที่มันจะเอาเข้ามานะครับผมก็คืออาเซอุสผู้กำเนิดนั่นเองนะครับก็คืออาเซอุสร่างเอ่อที่มันลอยได้นะครับ แล้วก็มีอ่ามันคืออะไรวงวงอยู่ที่ตัวมันนะเออนั่นแหละนะครับผมเป็นตัวนั้นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีโปเกมอน Dynamax มาใหม่ก็คือวีตินี่ Dynamax นะครับผมโปเกมอน Master กับ Resonance นะครับผมก็จะเป็นชื่ออะไรเนี่ยเกียร์ติน่า Resonance มาแล้วเหรอ แล้วก็เป็นอาซุตัวใหม่เป็นร่าง Master แล้วก็เป็นโซโลอาร์ค Master จะเข้ามาให้เราทำกันแล้วครับผมใน patch หน้านะครับโปเกมอนที่จะเข้าใหม่ก็อย่างที่บอกไปครับเป็นอาซุผู้กำเนิดตัวใหม่นะครับแล้วก็จะมีโปเกมอนใหม่อีกอ่ากี่ตัวหนึ่ง สองเหรอสาม สี่ตัวโปเกมอนธรรมดาใหม่สี่ตัวมั้งนะครับหลักๆแล้วใน patch นี้สนใจแค่นี้แหละนะ <laughs> นะครับเรามาดูโปเกมอนกันดีกว่าว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผม เอาตรงนะ ผมจำจำไม่ได้หรอกว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะอ๋อตัวหอยตัวนี้หนึ่งตัวนะครับโอเค ตัวหอยร่างต่อไปเป็นไอ้ตัวยาวๆใช่ไหมเห็นในรูปเมื่อกี้นี้ ลองดูแล้วกันนะครับเรามาเช็คกันไปพร้อมกันนะครับอ้าวเอาอันนี้ขึ้นมาอ๋อนี่ไงเป็นตัวยาวจริงด้วยก็เป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับโอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรจึ๊บอ๋อเป็นตัวนี้ตัวหิมะตัวหิมะตัวหิมะเฮ้ยถ้าในรูปนี้มันมีหลายร่างมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าพัฒนาจะเป็นร่างไหนในอนาคตอาจจะมีหลายร่างก็ได้เนาะนะครับแต่นี้อาจจะมาร่างเดียวก่อนอ๋อเป็นร่างสีฟ้านะเป็นร่างของธาตุน้ำนะเอาโปเกมอนธาตุน้ำมาสองตัวแล้วแล้วก็ตัวต่อไปจึ๊บมาดูกันเป็นตัวอะไรอ๋อตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้ร่างสองมันเป็นตัวที่ผมคิดหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูกันไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่มันเป็นธาตุอะไรเมื่อกี้ธาตุใบไม้โอ้ยกูก๊อปไม่โดนสักทีเจิบร่างสองอ๋อเป็นตัวนี้เหรอตัวนี้เป็นธาตุอะไรอ่ะธาตุพลังจิตอ่าน่าสนใจโปเกมอนธาตุพลังจิตถ้าเราจะมี skill พิษด้วยนะนะครับผมตัวต่อไปเป็นตัวอะไรโอ้เป็นโปเกมอนไดโนเสาร์ครับผมจะเข้ามาหนึ่งตัวนะครับร่างสองก็มันก็จะเห็นแล้วแหละนะนะครับแต่นี่ร่างสอง ร่างสองครับนี่เลยอ่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่า อ่าเป็นตอนหนึ่งตอนที่มีโปเกมอนตัวนี้โผล่มาแล้วรู้สึกสนุกมากนะครับหมดแล้วมั้ง แล้วจะมีตุ๊กตาราชาปลาคาร์ฟทองนะครับตัวใหม่แล้วก็ ชุดแฟชั่นใหม่มีอยู่กี่ชุดในหนึ่งสอง สามชุดเหรอมันเขียนว่าหอ พี เค ก็ต้องรอดูกันเนาะแล้วก็ด่านสำรวจเนื้อเรื่องสำหรับอาซุสผู้กำเนิดนะครับแล้วก็ประมงก็จะมีเปิดประมงขั้นกลางเหรอ ผมยังไม่ได้ปลดขั้นอะไรเลยมั้งเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรบิงโกะเหรอ มันมีอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเพิ่งมีเนี่ยต้องมารอดูกันนะครับแล้วก็มียาเพิ่มระบบรูนนะครับผมเพิ่มฟังก์ชันขยายการไล่จับโปเกมอนในตำนานเพิ่มฟังก์ชัน ฟังก์ชันอะไรต้องมารอดูกันแล้วก็เพิ่มโปเกมอนเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ผจญภัยทีมผจญภัยแล้วก็สถาบันวิจัยแล้วก็งานสหพันธ์โปเกมอนนะครับแล้วก็มีการแก้ไขบั๊กด้วยนะแก้ไขบั๊กก็คือแก้ไขปัญหาไม่สามารถเลือกทอร์เนลอสเหรอมันเป็นบั๊กที่ไม่สามารถทำร่าง master ของยักษ์เขียวได้เนาะโอเคก็คืออันนี้คือบั๊กอยู่เนาะนะครับก็จะแก้กันใน patch นี้นะครับผมนะฮะก็ผมจะบอกคร่าวแล้วกันเนาะนะครับจดเซิร์ฟจดโปเกมอน cap รูปอะไรไว้นะเผื่อโปเกมอนหายหรือมีอะไรหายเนี่ยจะได้มาแจ้งกับทางแอดมินได้เนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดู รูปอาซุสก่อนที่จะเข้ากันสักหน่อยดีกว่าอ่ะเข้ามาดูกันที่ประวัติผจญภัยครับผม เลื่อนดูอาเซอุสซะหน่อยเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับจะเป็นอาซุสร่างที่ อ่าปกตินะไม่ได้มีอะไรมากครับแค่มันดูอลังการดูแบบว่าดูโหดมากกว่าร่างปกติเพราะว่าร่างปกติมันยืนใช่ไหมร่างนี้มันลอยได้นะครับผมนะฮะ ไหนว่า อยู่ไกลจังเลยนี่โปเกมอนที่จะเข้ามา นี่ นี่เลยตัวหอยตัวนี้แล้วก็ตัวสีขาวตัวสีเขียวตัวนี้แล้วก็ตัวนี่ไดโนเสาร์คือสี่ตัวนี้เลยหน้านี้เลยนะครับแล้วก็จะมีร่างพัฒนามันด้วยเนาะนะครับผมเนี่ยผมรอตรงนี้อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยแต่ตัวเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะพัฒนาร่างแล้วเป็นร่าง master ได้อาจจะมีร่างนี้เข้ามาแล้วก็แบบว่าอ่าเติมแบบไอ้พวกสีกาแฟแบบว่าโอ้งั้นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะนะครับ นะไหนว่า อาซูสกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ อยู่ไกลเหลือเกินนี่ไง อาซูสร่างผู้กำเนิดนะครับจะเป็นร่างที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับผมนะฮะผมอยากรู้ skill ของโปเกมอนตัวนี้มากเดี๋ยวถ้า patch ใหม่มาแล้วแล้วเรามาลองดู skill กันดีกว่าว่ามันจะดูอลังการขนาดไหนนะครับผมนะฮะสมกับคำรอคอยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเซิร์ฟนอกเก่งมากนะครับผมเออแล้วก็โปเกมอนธรรมดานี่เนี่ยหน้านี้ผมก็อยากได้นะโปเกมอนธรรมดาเนี่ยหลายๆตัวอยากได้มากนะครับผมไม่มาสักทีนะครับ อืมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาอ่าอัปเดต patch ให้ดูนะครับผมให้ทุกคนได้เตรียมตัวไว้นะครับให้จดเซิร์ฟจดอะไรไว้เนอะนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ไม่ต้องมาร้องไห้โวยวายนะครับจะได้รู้กันด้วยว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยมันอัปเดตนะเดี๋ยวไม่ใช่แบบเฮ้ยพี่มันเข้าเซิร์ฟไม่ได้พี่เป็นไรพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนะครับผมนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอน patch ใหม่มาแล้วกันเนาะโอเคบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว